นี้นะครับพี่น้อง ผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเลยเถิดมาถึงขนาดนี้นะครับ ถึงกับมีการซ้อมมวยกันเกิดขึ้นแล้วนะครับ พี่น้องตอนนี้ <laughs> รอติดตามกันต่อไปนะครับ FC เดี๋ยวผมจะถามดูนะพี่น้องว่าจะวันไหนเนาะพี่น้อง <laughs> ไม่รู้จะวันไหนจะได้ขึ้นป้ายนะพี่น้อง <laughs> ศึกนี้นะครับพี่น้อง หัวไม่มีผมนะครับ <laughs> หัวไม่มีผมสิทธิ์อะไร <laughs> สิทธิ์ทำเหม็น <laughs> นะครับพี่น้อง โอ้ นะครับพี่น้อง <laughs> กฎหมายเฮ็ดหยังบ่ได้ ตีปากกันดีกว่านะครับ แม่นนะครับพี่น้อง กฎหมายทำอะไรกันไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว นะครับพี่น้อง ใส่ด้วยเล่ห์ก็บ่ได้ ใส่ด้วยกลก็บ่ได้ ใส่ด้วยมนต์ด้วยคาถาก็บ่ได้นะครับ เอาด้วยกำปั้นกับตีนพี่น้อง <laughs> โอ้ ค่อยจะช่วยค่าน้ำเปิ้นว่า ครับผม ใครจะช่วยอะไรก็ติดต่อไปเลยนะครับพี่น้อง <laughs> เครียดกำลังจะได้ล่องใต้เพิ่นว่า <coughs> ครับผม ก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับ ว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ มันมีกี่คู่กันแน่นะครับ มวยนะ ผมก็ไม่ได้ดูเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้ดูใครนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ มีกี่คู่นะครับ มีผู้หญิงและผู้ชายด้วยนะพี่น้องเนาะ
บ่ต้องจับคู่ให้ช่างตั้มเด้อ
<coughs> โอ้ย เปรียบยากพี่น้องเอ้ย ข่อยนะ
ไม่ต้องจับคู่ให้ช่างตั้มนะคะ เพราะว่าพละกำลังของช่างตั้มจะทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เท่านั้นนะคะ ไปเฮ็ดงาน เอากำลังไปทำงาน สร้างสรรค์ให้องค์ปู่ดีกว่า
เฮาบ่ได้ไร้สาระขนาดนั้นนะ พี่น้องเอ้ย
สิมาต่อยมาตี แต่ยายเห็นข้างทางนี่
ไปสร้างสรรค์ความดี สร้างประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองดีกว่า
เอาพละกำลัง เอาอันแรงนะไปทำในเรื่องสร้างสรรค์ดีกว่า
โอ้ย ไปหาปูกระบอกกระเบื้อง ปูละน้องปอกของปู่ผุนเนี่ย มันสิได้บุญได้กุศลพี่น้องเอ้ยนะครับ ได้บุญได้ทาน <laughs> แต่เก่งคือบ่มาปูกระเบื้องซอยข่อยพี่ พี่น้องเอ้ย เสียกำลังไปแบบนั้นพี่ ปูซอยหมกตั้มพี่
บ่ต้องจับคู่ให้ช่างตั้มเด้อ เออ
อ้าว บ่าวอุดรกับผู้พันอีกบาดนี้พี่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวสิได้บอกเวลาผมหน่อยนะครับ สิได้ไปเฮ็ดป้ายให้นะพี่น้อง ติดหมดทีปนี่พี่น้องเอ้ย แต่ข้าเลาะมุกดาหาร เออ โซดอุดรผู้ <laughs> เดี๋ยวจะไปติดป้ายแถวเสาไฟฟ้านะครับ คู่เอก
ใช่ค่ะ อันปากมันไม่ดี มันแถไปเรื่อย มันก็เลยกลายเป็นชนวนให้มีการท้าชกใช่ไหม อันนี้หนูเข้าใจได้ หนูเข้าใจท่านทนายอุทัยนะ เพราะว่าเว้าจังใดมันบ่เอาหูใส่บักอันนี้นะ เออ มันแถ มันแถเก่งมาก บักหัวไม่มีผมเนี่ย เออ มันแถมาก นะ ต้องใช้กำลัง ใช้ปัญญาไม่ได้ เพราะอะไร มันแถเก่ง แถจนหัวบ่มีผมแล้วนะจ๊ะ
แถไปเรื่อยๆ เนาะ จนหัวบ่มีผมแล้วเนาะ
แถเอาหัวไถไปน่ะ พี่น้อง แต่ถ้ามันจะเกิดอะไรนะ เหตุการณ์นี้ขึ้นจริงๆ นะ กูเชียร์ กูเชียร์ กูเชียร์ท่านทนายอุทัย <laughs> นะพี่น้อง เออ <coughs> ใช่ เจนบแถจนไม่มีผมงอกแล้ว <laughs> ตอนนี้
<laughs> ของมันมุดมันเถหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ
คู่ใดก็บ่คือสุเทพ สุเทพสิเปรียบกับยายสีสิ
คือสุเทพสิไปเปรียบกับอีดากดำบ่ มันเข้าฮูได้สุเทพเอ้ย มันเข้าทางเก่าได้ เออ จะไปลวนได้กับอีดากดำ มันเอาเข้ามุดเข้าไปทางเก่าได้ มันสิลิฟเข้าไป มันสิบ่ได้ออกมาได้
ใช่ ใช่ คุณนิกบอก เออ คันไผสิมาเทียบ มาอันเปรียบกับช่างตั้ม มาเทียบกับช่างตั้มนะ มาปูตัวนอนแข่งกัน อ่ะ ไผสิได้หลายกว่ากัน <laughs> เฮ็ดให้มันมีอัน
ดัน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 นะพี่น้องนะ 3,000 ไลค์นะครับ ใครยังไม่ได้กด
ทำให้มันมีประโยชน์ดีกว่า
ทำประโยชน์นำสังคม
เอาแรง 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 เอากำลังมาทำให้ในเรื่องสร้างสรรค์ดีกว่านะพี่น้อง
ไหนบอกว่ามึงใช้หมอง เออ โอ้
ใช้หมอง
ผมไม่ใช้กำลัง
ใช้ปัญญาใช้วาทศิลป์
ผมไม่ใช้ ผมไม่ใช้กำลังหรอก เพิ่นว่า
ไปรับคำท้าเขาเฉย
โอ้ย
กูก็งึด เว้าอีหยังก็เฮ็ดบ่ได้จักอัน เออ ไปรับคำท้าเขาเฉยบัดนี้ <laughs> จักไอ้หมายความว่าจังใด <laughs> เออ อันแบบกลืนน้ำลายที่ถุยลงไปแล้วนะแม่พี่น้อง เออ โอ้ย งึดหลาย คนแบบนี้ กูชัง กูชังมึง <laughs> ค่ะ คุณสันตินะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ สุเทพไม่เป็นมวย <coughs> ยาย 40 ท้าดื่มรวงข้าว
โอ้
มาท้าช่างตั้มแน่
ท้าดื่มรวงข้าวเพิ่นว่า
มาท้าช่างตั้มแน่ สองมื้อบ่เซากินก็ได้ กินฮอดสามมื้อพุ้น เออ
กินจน
ตายคืน <laughs> กินจนตายคืน
กินจน
กินรวงข้าวแล้วกินจนตายคืน มาท้าคนพี้เด้อ
กินจนลืมเมาแล้วพี่น้อง
นะคะ ค่ะ ดันยอดไลค์ให้หน่อยค่ะ พี่น้อง ค่ะ ค่ะ คุณสมหมายนะคะ ถ้าเบิ่งมื้อนั้นนะคะ
ถ้าเบิ่งนะครับ สิไปเปรียบอยู่ไสนะครับพี่น้อง
เออ เดี๋ยวเรารอฟังข่าวนะ ว่าเขาจะใช้เวทีไหน ใช้สนามไหนนะ ค่ะ ในเมื่อมันคุยกันด้วยเหตุผล คุยกันด้วย เขาเรียกอะไรน่ะ
ด้วยกันนั้น เรื่องกฎหมายก็คุยกันบ่ลงตัว
เรื่องกฎหมายอะไรไม่ลงตัวแล้วก็ เออ เอาตามสบาย <laughs> จัดไปนะคะ เออ ค่ะ
เอาห้ายกพี่น้องเอ้ย ห้ายก
ห้ายกพุ้นบ่
ห้ายก
แม่นสามยกก็พอแล้วนะ
บ่ เอาห้ายกโลด
<laughs> มวยสากลก็แม่นใส่จักยก
แล้วก็ห้ายกชกมวยเฮ้ย
แม่นเหรอ
เออ
เขาตกลงเขาจะใส่ เขาจะชกแบบไหน แบบคาดเชือกหรือว่าแบบนวม
เอาแบบคือมวยไทยไฟท์นี่แหละ มันต้องใส่นวมพี่น้องเอ้ย
คาดเชือกไปเลยเนาะ เออ ไทยไฟท์ไปเลยเนาะ เออ
แบบพันเอานะพี่น้อง เอามัน
ป้า ถ้าว่ามีเหตุการณ์นี้สิเกิดขึ้นอีหลีเนี่ย ข้อยว่าคนเต็มสนาม
เอามันแตกก็มันแตกไปโลดนะ
นักมวยก็สิพ้อนักมวย FC ก็สิพ้อ FC ฝั่งนั้นกับฝั่งนี้เห็นกัน <laughs> ว่ามีมวยนอก
โอ้ แอนตาซินก็สิมาแจกแหละพี่น้องเอ้ย เข็มละ 500 600 แหละพี่น้องเอ้ย อัดฉีดโดยพี่น้องนะครับ ไผสิอัดฉีด
FC ก็สิตีกันเด้ ข้างล่างสนาม ข้างล่างอะไร <laughs> คันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น <laughs> คิดสภาพดูนะพี่น้อง ถ้ามีวันดวลกันจริงๆ นะ
ก็ฮอดสนาม
เออ มันมื้อนั้น
ก็ฮอดสนามมัน
สิเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์เลยพี่น้อง
ก็ฮอดอัน ก็ฮอดลุมพินีพุ้นแหละ ดังเนาะพี่น้องเนาะ ออกช่องเด้บาดนี้
อันมวยทางเทิงตีกันวันแล้ว ข้างใต้ตีกันแล้ว <laughs> FC สองฝั่งเจอกัน กองเชียร์นะแม่ <laughs> ค่ะ
เงินเดิมพันบริจาคให้โรงพยาบาลพุ้นนะ หมาข่อยขานอกเด้อพี่น้องเนาะ
ถึงเวลาอย่างกับพี่เต้ คุยกฎหมายคนละฉบับ ถึงเวลาชก ชกกะสิไปคนละเวที ค่ะ